เพื่อส่วนร่วมประโยชน์ความปลอดภัยของ ทุกคนทั้งเพศแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะอ้อมมาตรงนี้เรายอมรับว่าเราอะไม่ได้ศึกษาตรงนั้นนะ
อืม
ยอมค่ะ
ไม่รู้เท้าถึงการ
ค่ะ
ไม่รู้ทางการเท่านั้นเอง
เราเคยรู้หมดไหม
อืมใช่ค่ะ
ค่ะ
คือขอตกลงมาที่หมู่บ้านประชาคมเนี่ยจะเป็นลบล้างข้อกฎหมายไม่ได้
ก็ไม่ได้ว่าดูถูกปนันแต่นี่คือคนบ้านเรา
ก็ ไม่รู้
คือใช่ใช่
เข้าใจพนันนะ
เข้าใจแบบนี้ไงใช่
มันไม่เหมือนกันนะ
คือคนบ้านๆเนี่ยทันที
คือคนจบกฎหมายโดยตรงเรือป่าไม้ใช่ไหมไม่เหมือนนะ
ที่ ผู้ตายชุมชนก็เป็นเองเราสามารถที่หมู่บ้านทำอะไรก็ได้
น่ะ เราเห็นพนันเลยนะ
คิดแบบนั้นเลย
คือเพื่อเอาเพื่อพัฒนาหมู่บ้านไม่ได้เลย
ก็ก้อนอันนี้นะผันนี้ติดลูกต้นกระถินนะถ้าว่ากรมกะทิไทยนะให้โอกาสให้เจ้าของถีไปต้นนึงซึ่งแล้วก็หมู่บ้านเอามาทำสาธารณประโยชน์สองต้นก็ที่ทำมาแล้วทำผันนั้นเราเคยทำ
ก็ใช่จริงๆทุกหมู่บ้านทำแบบ
ไม้
ที่
นี้
กระถินเนี่ยมันไม่
ทำอยู่ ก็ไม่
ใช่
เป็นไม้ห่วง
เข้าใจนี่
แต่มันเป็น
ห้าม
คือบ่ไม่
ไม้กรณี
อันนี้มันเป็นไม้
เข้าใจ
เป็นไม้กระถินแต่พอเป็นไม้เนี้ยมัน
ห่วงห้าม นี่มันเป็นไม้นโยบายที่ก็ต้องคุ้มครองดูแล
น่า ใช่นั่นแหละ
อ
รัฐบาลก็คุ้มครองดูแลทั่วประเทศ
ืม
จะลงงานงานเช้า
จากตกองพยาบาลหมู่ 7 ตำบลท่าข้ามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร เกี่ยวกับเรื่องการตัดไม้ก็เนื่องจากชาวบ้านเสนอกัน ว่ามัน ขวางทางจราจรด้วยแล้วก็การจะล้มทับสายไฟ แล้วก็ทำประชาคมหมู่บ้าน เพื่อการตัดไม้แล้วก็เงินที่เสนอ100,000 บาทก็โอนเข้าบัญชีเรียบร้อยบัญชีหมู่บ้าน ของหมู่บ้านนะครับบัญชี
ไม้ที่ตัดไปจำนวนกี่ต้นคะ
5 ต้นครับ
รวมเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่
100,000 บาท
โอนเข้าบัญชีของหมู่บ้าน
เรียบร้อยครับ
อืมค่ะตรงนี้ก็มี ชาวบ้านรู้เห็น
มี คณะกรรมการหมู่บ้านมีชาวบ้านครับ
อืมโอเคค่ะ
มันเป็นไม้ห่วงห้าม แม่งนั่งขุนโคนนั่นพิษว่าทำไมมันใช่ ครบนั่น น้องท่าหมอบอกอ๋อเราว่านนไปถึงไหน พอ มันก็วัดจากเส้นตา เส้นกลางไปแล้วว่าไอ้นนนี่วางที่เม็ดอายุเนี่ยเขตนนเลยไม่ได้ อายุเนี่ยเขตถนนก็เป็นเล่ให้ไม่ก็บอกนะแต่ว่าไม่เป็นไม้นะ
เลย
โอ้ดูสรรพคุณนะ
อืมเยอะ
ขนาดไม่ตกนะฝน
เนี่ยไหนโลก
เนี่ยที่ผมว่าเนี่ยโหอยู่
เร็วเร็วสารวัตรผู้ช่วย ผู้ช่วยครับ
ว่าไง
ค่ะใช่ค่ะคือตอนนี้ข่าวที่ออกมาก็คือว่า ทำไมทางป่าไม้นะคะไม่ยอมเข้าไปดูแลปล่อยให้มีการตัดไม้กันได้ยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
คือเข้าไปแล้วครับแต่ว่าไอจุดนั้นคือว่า ทางหน่วยไม่ทราบนะที่ว่าที่
ค่ะ
เขาตัดไม้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอลงข่าวอะไรเนี่ยหน่วยก็เข้าไป ตรวจสอบก็ทำบันทึกจับกุมเลยครับ
อืมก็คือ
ครับ ครับผมแล้วอีกอย่างนะคือว่าไอ้ไม้ที่ว่าที่เกิดเหตุ มันอยู่ในพื้นที่สาธารณะมันติดถนนนะครับ
ค่ะ
นี่ถ้าหน่วยงานจริงๆที่รับผิดชอบคือว่า ไอ้ฝ่ายปกครองหรืออบต.แต่ว่าในส่วนของป่าไม้เหมือนไม้พะยูงแบบนี้เขาเข้าไปทำบันทึกการจับกุมเลยครับ
อืมก็คือตอนนี้
ก็ ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ไม้พะยูงที่ว่าที่เขาตัดเนี่ย ชาวบ้านเขาได้ ร่วมกันปลูกเองนะครับ
ค่ะ
กับไม้ชนิดอื่น
ค่ะ
ครับนั่นนะแต่ว่า พอมันเอ็นมันอะไรที่ว่าจะ เกิดอันตรายกับชาวบ้านอะไรครับนั่นแหละ ครับเขาก็ได้ตัดก่อนที่จะเขาจะขอใช้ประโยชน์นะครับ
อืม
ครับครับผม
ค่ะแล้วทางหัวหน้าป่าไม้คะท่านคิดว่า จากข่าวที่ออกมาค่ะว่า พอเป็นข่าวแล้วอะค่ะถึงทีเนี้ยเราจะคิดว่า เคสตรงนี้ค่ะเราจะทำยังไงต่อไปได้บ้างคะ
อ๋อ คนนี้ครับกำลังทำบันทึกจับกุมจะไปแจ้งความเลยครับ
อืม
ครับผมครับครับ
ค่ะคือตรงนี้ก็คือต้องมีความผิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับครับอันนั้นคือไม้วางง่ามคือว่าขึ้นอยู่ หรือว่าปลูกเองที่ไม่ได้ มีเอกสารสิทธิ์ตามกฎหมายที่ดินนะครับ
อื
นะคือว่า
ม
ต้องไปแจ้งความ นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ